เฮ้ยมามามา อ๋อ ไม่ไม่แพ้ จองยองเหลางาน
ไม่แพ้เรา
เออ
สวัสดีครับ นี่เราไม่เจอกันมาหลายปีนี่เพื่อนนี่ย่น เบิร์ดเกียรติยุทธ ดำ เรา วันนี้มีโอกาสดีที่มาเจอกันตอนปีใหม่ปีสองพันสิบสองวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันสิบสองเป็นนี่คือภรรยาของคุณกอบเกียรตินะ
เห็นเห็นนั่นตูด
เห็นแต่เรื่อง เอ้ยกูเจอกี่ปีวะ
ไปก็เจอนี่เนี่ย
เดี๋ยวเขาเปิดเองบอยเบียร์เนี่ยให้ไปเอา
ปีแล้ว อ๋อไอตอนที่ไปนั่นกันนี่หว่า
สี่ศูนย์ น้ำจิ้มแจ่ว
ยิ้มแจ๋วอะไรเนี่ย
น้ำแจ่วน้ำซีฟู้ด
ค้างมาตัวค้างมา
อ่า
ค้างอ่ะ
ค้างนี่
ค้างถ้ากูตื่นได้กูก็ไปเลยผมไปเอาเงินทำเงินไงสี่พัน
เองเอาไอ้ค้างที่นี่ใช่ไหม
ไม่ได้สองพันห้าเอง ค้างดิถ้าถ้าถ้าไปได้ก็ไปเลยไงเช้าอ่ะ
เตรียมเตรียมของมาเปล่าล่ะ
แต่คือยังไงสี่โมงเนี่ยแขกฝรั่งตรงเวลา
สี่โมงเย็นเนี่ย
อืม
เออ
ไปเอามันกลับมาสาทรสองสาม
พรุ่งนี้นะ
สี่โมงเย็นไปรับมันสี่
วันนะพรุ่งนี้
เออ
โมงเย็นเหรอ
เออ
สี่
อ๋อ
ออกจากนี่กี่โมงก็ได้กูอาจจะไปเช้าไปมากูเอาเอาไอ้ยามไปคนหนึ่งอันนั้นไม่เอา
โมงเย็นพรุ่งนี้โอ้โห เออ
มีหมามาตัว ตัวเล็กมันใส่กระเป๋าไว้หมาหมาเล็กๆอ่ะ แล้วน้องชายมันก็ตัวมัน พี่แหม่มกับน้องชาย ก็หมาตัวหนึ่ง หมาก็จะ มันอุ้มหมาไอ้ยามก็นั่งหนักว่าลูกสาวเป็นคน
หมามันเหรอ
มันเลี้ยงหมาก็เดี๋ยวดูมึงดูภาพมึงดูมึงดูภาพหมามันดิ มึงดูมันดิ เอามึงดูหมามัน
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวมัน
อ๋อ
มันดูมันลงใน YouTube นะ
ทำไงวะกลับกลับไปหา YouTube ทำไงวะ
อ่ะ เยี่ยมดี
กลับกลับกลับไปหา Facebook ทำไงวะ
ปิดปิดปิด
ฮะ
ลงออกออกเต็มจอก่อน อืมแล้วก็ปิดก่อน
ฮะ
เอ้ยนี่ก็ YouTube แล้วนี่หว่า
ไม่ใช่นี่ในของไม่ใช่กูต้องไปนั่น Facebook อันนี้มันอะไร
ปิดปิดนี่กากบาทข้างบน อืมแล้วก็ใหม่เนี่ย
อ๋อแล้วก็เข้าใหม่ใช่ไหม ไหนวะ
อืมเส้นติดคอ แต่ถ้ากินเนื้อเพียวแล้วเดี๋ยวจะร่วงเร็วไหมเนี่ย
นี่รออะไรรอโซดาน้ำ
เออ
นาตาน้ำ
โอ้เมื่อ เมื่อคืน เรื่องหนัก
ซาร่า
เบียร์เอ้ยเหล้าลังกว่าเบียร์ไม่รู้กี่ลัง
เอช ซาร่า
กินไม่เลิก
ยูซื้อสี่สิบมาให้ดำเลย
C S R O E เยอะของเฟ่ จำมัน
เอามีโซดามานี่ก่อน แช่เย็นไว้ป่ะ เดี๋ยวไปหาใหม่เอาข้างหน้าเราไอ้วงนู้นอ่ะ
C R
เฮ้ย นี่คนนี้ใครวะเนี่ย
C R O C S E
เราไม่เห็นหวัดดี ตาเลย
อันนี้นะ
ฮะ ฮะสำราญไม่หวัดดีตาเลย เดี๋ยวไม่เล่นกับมึงนะ
E
อยากแก่เหลือเกินนะตา
เร็ว เดี๋ยวเล่น นั่นกัน
ลูกลูกของเพื่อนน่ะเป็นลุง
ลุงเหรอ
เออ
กูลุงกู
เป็นตาทั้งลูกไอ้แอนอะไรเงี้ยลูกของลูกมัน
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เขาเรียกตา
เออเรียกปู่เรียกตาอะไรแล้วแต่
เอ็งดูนะ เดี๋ยวดูหมามันดิ
ฮะ เลี้ยงหมาขายเหรอ
ไม่ใช่มันมันรักหมาเป็นคนที่รักหมามาก
มันซื้อหมาจากในนี้ไปเมืองนอก
ๆไม่ใช่มันติดมันจากไหนก็รู้แม่ง กูไม่เคยเห็นหมามันแต่ว่าวันนี้มันบอกมีมีหมามันมันมัน
มันไป มันไปเก็บข้างถนนมา
มันอยู่เมืองกาญนะมันทำงานอยู่วัดน้ำเสือเนี่ยครับไอ้ไอ้หมามันเนี่ย
อ๋อที่มึงเคยเล่าให้กูฟังไอ้ที่ว่ามันเป็นไอ้อะไร
อาสาสมัคร
เออ
มันมันมันหลายคนกลุ่มนี้กูจับทั้งทั้งวัดแต่ของกูหมดใช้บริการรถแท็กซี่ค่ะเพราะอะไร
ไอ้วัดถ้ำเสือเนี่ยเหรอ
เป็นแท็กซี่คันเดียวที่รู้เรื่องดี
วัดถ้ำเสือนี่อยู่ไหนการเหรอ
อยู่เมืองกาญ คือเป็นแท็กซี่คันเดียวที่
ไอ้เหี้ยน่าไปเที่ยวที่ไหน
ที่รู้เรื่อง คือกูคุยเรื่องอะไรก็ได้ไงแล้วก็คุยภาษาอังกฤษกับมันไง
ไม่ไกล
แค่การน่าไปแต่ตอนนี้อย่าไป รถติดคนเยอะ
ไม่เนี่ยไม่ได้วันนี้เนี่ย
อืม มันต้องวันที่สี่อะไรนะพองานเริ่มเปิดแล้วอ่ะ เราสวนออกไปยังไม่มีรถ คนจะเริ่มกลับ
เอ้ยมันเองมันเข้าเพลงเพลงยูทูบนี่เองเองเอาของเองมาใช่ไหม
เออเออ
ไอ้เยี่ยมจะฟังเพลงอะไร
เอ็นวิทไว้เอ็นวิท
เอลวิส เอาเอลวิสกูรู้กูเอาเอลวิสให้มึงอยู่ละ เอาเอาร้อยเพลงมาเลยดีไหม
เออ
เอลวิส
What I say what I say
ไปเรื่อยๆดิไปเรื่อยๆดิ เดี๋ยวเราฟัง
เฮ้ยที่เปิด
ไอ้ดำเปิดได้
เนี่ยเราฟัง
แต่ก่อนใช้ฟันเปิดจนใส่ฟันปลอม เปิดที่อะไรแก้วมันเคี้ยวกล้วมกล้วม
เนี่ยทำไม คนละยุคละ
เอ็งจำได้ป่ะนั่งเคี้ยวแก้วกล้วมกล้วม
ถ้าเราจะฟังเพลงต่อไปเราบวกเอาไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้นั่นบวกปุ๊บมันจะขึ้นทีไปหลังของค่าเต็มแล้ว
อ่า
ไอ้นี่เอง เองต้องเอาของเอง เองต้องลงชัยยุทธแล้วเองก็เลือกได้สองร้อยเพลง
อ่าแล้ว แล้ว เหรอ
เองบวกแล้ว คลิกคลิกคลิกไว้แล้วมาเปิดดีรูดเลย เออ
มึงใส่เพลงไทยไปเยอะเนี่ย
ไม่ทั้ง
เนี่ย เดี๋ยวเอาเพลงไทยให้ฟังอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เพราะข้าไม่ได้ฟังคนเดียวบ้านนู้นจะฟังนู่นบ้านนี้สุรพลกอดอะไรอ่ะข้าลงลงแล้ว แต่ฟังนี้อะไรสองร้อยเพลง
ไปเรื่อยๆเนาะ
กิน กินจนตายยังไม่หมดเลยเอ้ยฟังจนตาย
ไปเรื่อยๆ
จนเมาแล้วเพลงไม่จบเลย สองร้อยเพลงที่ไปเชียงใหม่ไม่จบ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวก็ซื้อ air card ไปไปเล่นได้อย่าง
เรียบ
อย่างเมื่อวานไปสัมภารก็เล่นไม่ได้ ใช่ไหม ใส่ air card ไปก็เล่นได้ เล่นเน็ตไม่ได้ก็เหมือนสากกะเบือเหมือนเครื่องเล่นเกมพันมีประโยชน์อะไร
ใช่
นะ อันนี้จะดูโทรทัศน์ยังได้เลย
เนี่ย
เออ
ดูย้อนหลังก็ได้หลังจาก
เออได้แล้วก็ตั้ง ช่องตั้งวันตั้งเวลาก็ออกมา
ผู้ช่วยยังไม่ว่างเสียดายมันทำงาน มันเร่งนะเร่งหน้าดูเลยขูดกระเพาะขูดเนี่ยมัน มันมาไม่ได้จริงๆอยากจะมาใจจะขาด เดี๋ยวก็ครับ มาตอนกูเมาดีจะเตะมันเลย
เขาปากเก่งเดี๋ยวเขาหนีแล้วจะมานั่งร้องไห้อีกว่า
เดี๋ยว ไม่หนีไม่ลง ไม่หนีมันหนีไปอยู่กับป้ามาเลย
เอ๊ะ
อะไรแบบ
โทรมาทำนี้อะไรไอ้พิงมาบ้านมึงหรือเปล่า เมื่อสองสามวันนะ
ไปบ้านป้า กลับมาจากบุรีรัมย์
แล้วเองเองนอนหลับตื่นมาเมียหาย
ไม่ใช่กูด่ามัน กลับมาจากบุรีรัมย์กูเหนื่อยมันไม่รับมันโทรให้กูกลับกูจะค้างมันบอกให้กลับมากูว่าดันทุรังขับรถกลับมากลับมาแล้วกูไม่เจอมันกูยั่วเลย ซื้อของมันเต็มเลยซื้อกุนเชียงซื้อ กะหรี่ปั๊บลวกเป็ดซื้อซื้อของมันเยอะแยะกลับกลับมาให้ลูกกินมันมามาเข้าบ้านเพราะไม่เจอกูเหนื่อยกูล้มตึงเหนื่อยลงอย่างล้มตึงเลยอ่ะ
ไม่รู้เห็นเองหงุดหงิด
มันไปไหนมาไปไหนมา
ไปส่งแขกบุรีรัมย์แล้วกูตีมาให้กูตีกลับเลยไงบอกไม่ต้องค้าง
ไม่สั่ง
คืนยี่สิบแปด
ผมขับมาคนเดียวเหรอ
ขากลับกลับคนเดียวสี่ร้อยโลอ่ะตีกลับตอนยี่สิบเก้าบ่ายสองมาถึงแล้วไม่ไม่เจอมันเจอแต่รูปประจองไงกูว่ายั่วดิ
กำลังเงียนด้วยว่างั้นนะ
มันไม่ใช่เงี้ยมันหมดแรงแล้วกูสภาพกูหมดแรงเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่หงุดหงิดที่อะไร
หงุดหงิดที่ว่าแทนที่จะเจอมันใช่ไหมแล้วกูบอกมันโทรแล้วมันโทรเช็คกูทุกระยะเลยจนกูถึงสระบุรีจนกูถึงบางบัวทองอ่ะมันโทรมาเช็คกูกูนึกว่าเออมันคงจะต้อนรับบอกมาแล้วไม่เจอมึงยั่วมัน
มันตอนกลางวันนะเว้ย
<laughs> อย่างสภาพมาผมเผายุ่งอย่างแล้วเมามาอีกต่างหาก
เจ้าลม
มันก็เลยเดินออกจากบ้านมันกูหลับกูมาถึงกูหลับแล้ว มันก็เดินออกจากบ้านไปแล้วมันก็ไม่กลับแล้วกูก็กูก็โทรหามันไง โทรมามันก็ข้อความ
ไม่ทำกินอะไรเล่นกัน
แต่ก็เลยกินไม่เยอะ
มันไปไหนอ่ะ
ก็ไปบ้านป้ามันไงบ้านป้าตีสามก็เปิดร้านอะไรเงี้ย
ไอ้บ้าเองโทรมาหาข้ากลางวัน
ก็มันก็ไปอยู่กับป้าไงแต่มันเมื่อคืนมันกลับมานอน กลับมานอนมันก็นั่งตีดัมมี่กับเพื่อนบ้านอีกกูกูกูไปออกรถมากลับมาแม่งอะไรวะแม่งมาเล่นดัมมี่อีกกูบอกงั้นกูเล่นเองดีกว่ากูก็นั่งตีดัมมี่ถึงตีสามอ่ะ
นะ
ตีห้าบาทสิบบาทเลยเล่นสี่ขาก็นั่งตีกับยายหนอนั่นแหละ นอนเล่นกันแล้วนะหมดหมดสภาพแล้วนะ เล่นห้าบาทสิบห้ายี่สิบอ่ะ ยังเล่นไม่ดัมมี่ห้าบาทเล่นรอตำรวจอ่ะแต่เมื่อคืนทางหมู่บ้านกูนะจัดงานทั้งครับทุกบ้านเลยคือมันน้ำมันท่วมพอน้ำลดปุ๊บ ก็ดีใจกันน่ะก็มากลับมารวมกันอีกทีหมู่บ้านกูคนวันที่สามัคคีกันมากเลยนะ ก็บ้านนู้นก็เอาเหล้ามาเมาเละไอ้พินก็เมาเละไงเมื่อคืนนี้แต่นี่มาตีสามมันมันก็ต้องไปทำทำงานใช่ไหมไปเปิดร้านเนี้ย กูก็ยังเล่นดัมมี่อยู่ไงจนเล่นจนไม่ไหวอ่ะไอ้มือไม้ดำ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มันมันไม่ได้เล่นมานานก็มันก็มันนะไม่เล่นสามสี่ปีไม่ได้เล่นนะมันก็มันแล้วหนู ไม่เงินหรอก
เออไม่จับเลยไพ่
เออ
แต่มีเป็นชา
ไม่ไม่ไม่จับมา
คนที่เล่นอายุหกสิบครั้งนั้นเจ็ดสิบผู้หญิงอายุเจ็ดสิบมานั่งเล่นน่ะ มีกลัวอยู่น้อยที่สุดอ่ะคิดเลย ยี่สิบเก้า
แล้วคือมันเสื้อ
ที่มึงเอาเพลงอะไรกูหาไม่เจอเลย
วิทย์ง่าย
ไม่เพลงอะไรชื่อเพลงอ่ะ If Now Never ป่ะใช่ไหม
วัดไอเซ
รถไอเซ
What I What I say Elvis อืออ่ะอืออ่ะนี่มึงชอบเนี่ย
เออมีก็ตั้งแต่สันนิราชนะ
W A S
เอาเอาอีหนอมเลยวัดไอเซ
เอ๊ะไม่หายโรคหรอกอ่ะ
ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนมันจะจำกูได้หรอหน้ากูเปลี่ยนมาเยอะนะ
น้ำรอขึ้นนะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมา